บังเอิญเจอคาเฟ่ทาโกยากิที่น่ารักมาก
คือปาหมาจะไป Nintendo Museum แต่ว่ามาถึงก่อนเวลาก็เลยต้องมาหาที่นั่งรอก่อน
ร้านอยู่ตรงสถานี Ogura นะคะ ออกจากสถานีมาแล้วก็ถึงเลย
แล้วคุณลุงเจ้าของร้านน่ารักมาก
คุณลุงพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ต้อนรับเราอย่างดีเลยค่ะ
ส่วนเมนูก็จะแปะเอาไว้ตามที่ต่างๆของร้านแบบนี้นะคะ โคตรจะน่ารักเลยอะข้างในร้านก็ตกแต่งน่ารักมากๆค่ะ อย่างโคมไฟอันเนี้ยน่ารักมากเลยอะ
ที่อูจิเขาดังเรื่องชาเขียวใช่ไหมคะปามก็เลยลองสั่งชาเขียวอูจิมากินกับทาโกยากิแล้วก็คุณลุงเสิร์ฟมาในถาดน่ารักมาก มาลองชิมกันค่ะทุกคน ชาเขียวก็จะเป็นชาเขียวที่ไม่ได้ใส่นมนะคะ รสชาติก็จะ light ๆหน่อย ดื่มง่ายแล้วก็รสชาติหวานนิดนึงค่ะ มาถึงทาโกยากิกันบ้าง
คือปามาเป็นคนกินทาโกยากิไม่เก่งเลยทุกคน กินทีไรก็ปากพองลิ้นพองทุกทีทั้งๆที่ก็เป่าแล้วด้วยนะ
ทาโกยากิก็อร่อยเลยค่ะทุกคน ปาล์มสั่งมาเป็นแบบ mix นะคะ มี สามรสค่ะ normal spicy แล้วก็ soy sauce อร่อยแต่ก็ลิ้นพองไปหนึ่งกลุ่ม เพิ่งสังเกตว่าคุณลุงโรยชาเขียวด้านบนมาให้ด้วยค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นสาหร่าย สมกับเป็นเมืองชาเขียวจริงๆ
ที่ร้านเขาก็ยังมีเวิร์กช็อป
แล้วก็สินค้าที่ทำจากกระจกสีสีขายด้วยนะคะ น่ารักมาก
โคมไฟบ้านมูมินอันนี้น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
ถ้าใครมา Nintendo Museum ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านคุณลุงนะคะ